สวัสดีครับ ผมนายบาริสต้าเดอะไซคลิสนะครับ วันนี้เราจะมาจุด ตะเกียงแก๊ส Indigo กันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำการ unbox แล้วก็ประกอบมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการจุดกันครับ
แมงจุด
โอเคครับไปเลยครับ
แม่ไม่เห็นโทรศัพท์พ่อแล้วเนี่ย
โอ้โห สวยงามครับ สีสดๆเลย ออกจาก ถุงกันเลยโอ้โหถุงสีสวยมากครับ แอนแอนแอน
แม่
นี่เลย
แม่ แม่
โอเค
น้องบอกว่าแม่
เดี๋ยว
แม่
เราถอด
พ่อว่าแม่นะ
โป๊ะออกก่อน เพื่อทำการใส่ไส้กัน มือใหม่นะครับ อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ ลายสวยมาก บอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เคยใช้ตะเกียงแก๊สมาก่อน ก่อนหน้านี้ก็ ใช้ตะเกียงน้ำมันมา โอ้โห
ว่าฉันจุดพลุเหรอคะ
ไส้ยาวมาก บอกไว้เลยว่าครับว่าโอ้ย ไม่เคยใช้แบบที่เป็นลวดมาก่อนนะครับ เคยใช้แต่แบบเชือก ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย กับครั้งแรก การผูก ไส้แบบเป็นลวด มี ลูกค้าครับ ลูกค้า พักที่บ้านพักของเราครับ ชิดชมเฮาส์ หันไปดูหน่อย โอเคครับ เดี๋ยว ผูกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจัดทรงสักหน่อย ดูแล้วทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> มือใหม่จริงๆครับ โอเค น่าจะได้ละ พองๆละ จบมาละ โอเค เดี๋ยวผม ใส่ กับถังแก๊สก่อนนะครับ
พี่ไม่ได้พูดเบาไปใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ กับ ตะเกียงแก๊ส โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการเผาไส้กัน ขอแต่งนิด อ๋อ โอเค Coleman Indigo ตัวยอดฮิต สมเด็จ Indigo ราคาช็อปครับ
Oh no!
โอเค เราเผาไส้กัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้จุดล่ะครับพี่
ครับ ตอนนี้ผมจัดการเผาไส้ก่อนนะครับ ไส้นี้ควันของไส้นี้ไม่ควรดมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพวก ใยของถ่านหินอะไรสักอย่าง ไม่ดีต่อสุขภาพครับ โอ้ไส้ไหม้เร็วมากเลยครับ โอ้โห
ปลากระเป๋าสิ
โอเคครับ
การ์ตูนแบบนี้แต่หนูดูเฮ้ย
ไส้ไหม้เร็วมากเลยครับ
ดูด้วยดิ แม่
โอเค
ปะ
เดี๋ยวรอสักพักนะครับ รอไส้ไหม้ให้สมบูรณ์ก่อนครับตามขอบ ดูแล้วผมคิดว่าไส้น่าจะสวยงามพอสมควรนะครับ ไม่แฟบมากสำหรับมือใหม่อย่างผม ดูโป๊ะสวยมาก โอเคครับเรามาเริ่มจุดกันเลยครับ อันนี้ไม่เคยนะครับอันนี้กดสวิตช์ครั้งแรกเลย ติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ โอ้โห แมลงเยอะมากเลยตอนนี้ เราบอกไฟสักนิด บอกแก๊สสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวผมใส่โป๊ะให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใส่โป๊ะกลับคืนไปนะครับ โอ้แมลงเยอะมากเลยวันนี้ เรียบร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวผมเร่งไฟนะครับ โอ้สว่างมากครับ สว่างมากเลยครับตอนนี้ ครับโอ้โหโป๊ะสวยมากครับ โป๊ะสวยมากผมหมุนให้ดูครับ เดี๋ยวผมขอปิดที่ใหญ่แป๊บนะครับ ปิดที่ใหญ่เลยขอแป๊บ สวยครับ แมงเยอะมากครับวันนี้แมลงเยอะมากเลยวันนี้